รถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายขับดีมาก ๆ เลยค่ะ Honda CR-V 2.4el VTEC Gear Auto ปี 2009 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายและก็น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้ฟรีดาวน์นะส่งเดือนละ 7,000 บาทรายได้ของคนซื้ออยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ